วันนี้เปิดสัปดาห์ใหม่นะครับ ก็สถานการณ์ที่บ้านหนองหญ้าแก้ว แล้วก็บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วนั้นเนี่ยนะครับ น่าเป็นห่วงมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าคือ นอกเหนือจากการเกณฑ์พวกคนกัมพูชาพระลูกเด็กเล็กแดงผู้หญิงเนี่ยนะครับ เข้ามาเสริมกำลัง เข้ามาตรึงกำลังในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยของเขมรเนี่ยไม่กักแล้วนะ ไม่เป็นอีแอบแล้วนะ คือที่ผ่านมาก็พยายามทำเป็นอีแอบ เป็นผู้ว่าสองหน้านะครับ ตอนนี้มาบงการม็อบ ด้วยตัวเองแล้ว ก็คือนายอุมเรียไตรนะ แล้วก็ประกาศอย่างชัดเจนว่าเขมรเนี่ย จะบุกเข้าไปเอาพื้นที่ในแผ่นดินไทยคืน บอกให้ไทยนี่คืนให้มา แล้วก็ให้รื้อลวดหนามออกไป เห็นไหมครับ คือเพราะฉะนั้นถ้าเราดูนะ จากเดิมเนี่ยมันจะเล่นแบบอีแอบหน่อย อีแอบก็คือ เอาคนเขมรเนี่ยมาปลุกปั่นสร้างสถานการณ์ ตอนนี้ฮุนเซนก็ประกาศแล้ว ฮุนเซนก็บอกว่าเป็นดินแดนเขมร อุมเรียไตรก็บอกว่าจะต้องเอาพื้นที่ดินแดนของเขมรคืน เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นโดยบทบาทมันเนี่ยมันชัดแล้วว่ามัน เปิดตัวชัดเจนแล้ว เพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามสถานการณ์เลยครับ เช้าวันนี้สื่อหลายสำนักก็เริ่มนำเสนอคลิปข่าวนี้แล้วครับ ผมจะให้คุณผู้ชมดูนะ ลำดับสถานการณ์เนี่ยกันให้ชัดเจนว่ามันกำลังตึงเครียด มันคล้ายๆกับ สถานการณ์ของพื้นที่กองทัพภาค 2 ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ คือมันก็จะเริ่มทีละนิดทีละนิดทีละนิด แล้วสุดท้ายก็นำไปสู่การเปิดศึกกันนะครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นี่คือทหารแล้วนะครับ โอเคนะฮะ นี่ครับ อันนี้คือแถวแถวบ้านหนองจาน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เท่ากับว่าตอนนี้เขมรเสริมกำลังทหาร มาทั้งที่บ้านหนองจานกับหนองหญ้าแก้วเป็นที่เรียบร้อย หลังจากก่อนหน้านี้มันเอามวลชน เอาชาวบ้านเนี่ยนะครับ มาปลุกระดม มาสร้างความวุ่นวายมาเล่นละครก่อนนะครับ ตอนนี้ส่งทหารมาแล้ว แล้วก็ส่งตำรวจเข้ามาด้วยนะครับ มาประจำการอยู่ในพื้นที่ นั่นก็หมายความว่าถ้ามีทหารเขมรเมื่อไหร่ ก็มีความเป็นไปได้สูงว่ามันจะเข้ามาลอบวางทุ่นระเบิดนะครับ มันมีทั้งระเบิด PMN 2 แล้วก็ระเบิดแบบแสวงเครื่อง ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขมรเติมกำลังพล แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็น่าจะมีอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเข้ามาในพื้นที่แน่นอน เพราะที่ผ่านมาเขมรไม่เคยที่จะปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงนะครับ ทั้งในแง่ของการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ทั้งในแง่ของการถอนกำลังตามข้อตกลง GBC คือไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยครับ อันนั้นมันขอกันมากไป เขมรมันไม่มีวันหรอก เพราะมันเป็นประเทศแห่งคอลเซ็นเตอร์ มันเป็นประเทศแห่งการค้ามนุษย์ มันเป็นประเทศแห่งธุรกิจฉ้อโกง ซึ่ง UNODC ก็ประณามไปแล้ว EU ก็ขึ้นแบล็คลิสต์ กระทรวงการคลังกระทรวงการต่างประเทศของอเมริกาก็ขึ้นแบล็คลิสต์ เพราะนั้นเนี่ย มันมาละนะครับมีคุณผู้ชมบอกว่าแค่มากวนนะครับอย่าคิดอย่างนั้นนะครับนะอย่าคิดคือเขมรเนี่ยมีหลายสเต็ป เขมรเนี่ยเป็นกลยุทธ์รบทุกรูปแบบโจรมันก็ทำเป็น นะการละครมันก็ทำได้ลูกเล่นมันเยอะเขี้ยวเล็บมันเยอะเล่ห์เหลี่ยมมันเยอะเพราะว่ามันไม่มีกติกา มันไม่เป็นสุภาพบุรุษนะครับคือ วิธีการที่หนองจานก็ใช้ชาวบ้านออกหน้าก่อนนะชาวบ้านก็มีทั้งชาวบ้านในพื้นที่จริงๆนะครับ นะเพราะว่าชาวบ้านที่หนองจานกับหนองยาแก้วเขารู้จักกันดีเขารู้จักกันเลยนะเพราะเคยไปมาหาสู่กัน นะครับแล้วก็มีที่เกณฑ์มา คือตอนแรกๆเนี่ยถ้าใครติดตามข่าวสารเนี่ยผมสรุปให้นะครับอุมเรียไตรเนี่ยก็สงวนท่าทีไม่ออกหน้าเยอะนะ ปล่อยให้ชื่อของกำนันลีเล่นไปก่อน ต่อมาอุมเรียไตรเล่น ฮุนมาเน็ตเล่น แล้วล่าสุดก็เป็นฮุนเซนลงมาบัญชาการสถานการณ์ด้วยตนเองนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ามันมีทิศทางของมันอยู่นะครับมันมีทิศทาง แล้วเช้าวันนี้จริงๆแต่เมื่อวานนี้แล้วแหละนะมันมีการเติมกำลังทหารเข้ามาในพื้นที่อีกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสถานการณ์ข้อมูลข้อเท็จจริงของประเทศกัมพูชาที่ประมาทไม่ได้นะครับนะสื่อทุกสำนักรายงานตรงกันนะครับว่าตอนนี้มันมีการเติมกำลังเข้ามาเพราะฉะนั้น การเติมกำลังพื้นที่หนองจานกับหนองหญ้าแก้วเนี่ยมันไม่เหมือนพื้นที่ทางภาคอีสานนะครับเพราะไทยเนี่ยยืนยันอย่างชัดเจนว่ามันเป็นดินแดนของประเทศไทย และเราก็ขีดเส้นใต้บอกว่าต้องอพยพออกไป เดี๋ยวนี้ ต้องอพยพออกไปเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้ ให้เวลา นานที่สุดก็คือก่อนการประชุม GBC ในวันที่ 10 ตุลาคมนี้เพราะนั้นถ้ามันไม่ออกก็ต้องใช้กำลังไงครับ ก็ต้องเข้าไปยึดไม่งั้นรัฐบาลอนุทินก็เสียหมา เพราะว่าคุณอนุทินเนี่ยก็ประกาศชัดแล้วนะว่าด่านไม่เปิด ทำตามทหารเลยให้สิทธิ์ขาดกับทหารรัฐบาลจะดำเนินการทางด้านการทูตแล้วก็เงื่อนไขอื่นๆด่านไม่เปิดสร้างรั้ว ทีเนี้ยมันยืนหลักอยู่ตรงเนี้ยใช่ละแต่มันมีเวลาให้กับรัฐบาลอนุทินเพราะว่า คนไทยก็จะถามว่าแล้วเราจะยึดคืนวันไหนอ่ะ ซึ่งทันทีถ้าเปิดฉากยึดคืนก็เท่ากับเปิดฉากสู้รบครับ คุณผู้ชมจำได้ไหม คุณผู้ชมจำสถานการณ์ที่ภาค2ได้ไหมนะที่ภาค2ที่แถวแถวตาเมืองทมอ่ะ คือ เขมรเนี่ยวางระเบิดทหารไทยเนี่ยขาขาดไป1คน อย่าให้มีครั้งที่2แล้วหลังจากนั้นเขมรก็วางอีกทหารไทยก็เหยียบกับระเบิดจนขาขาด พอทหารไทยขาขาดมันก็เลยทำให้ประชาชนคนไทยไม่พอใจว่าเราจะต้องโดนกระทำไปอีกสักเท่าไหร่ พลโทบุญสินก็ไม่มีทางเลือกท่านก็ออกมาเฉลยตอนหลังเองจำได้ไหมครับท่านก็บอกว่างั้นก็ต้องปิดปราสาทแล้วท่านรู้อยู่แล้ว ว่าทันทีที่ปิดปราสาทเนี่ยรบกันแน่ ทันทีที่ท่านปิดปราสาทเช้าวันนั้นเขมรยิงเลยครับ เช้าวันนั้นก็สู้รบกันเลยจนสถานการณ์เนี่ยรบกัน5วันเพราะฉะนั้นถ้าดูสถานการณ์ที่บ้านหนองจานกับหนองหญ้าแก้ว ก็หมายความว่า เราให้เวลามันออกไปก่อน GBC นี้ คือต้องอพยพได้แล้ว นะตอนแรกผู้ว่าสระแก้วบอก30วันคนก็ด่ากัน ต่อมาบอกออกทันทีคนก็ ฮือกันมันจะแล้วเขมรมันก็จะป่วนไปเรื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไทยทหารไทยก็ไม่มีทางเลือกไม่งั้นก็จะโดนคนไทยเนี่ย กดดัน ทหารก็จะเสียเหมือนกันเพราะว่าปล่อยเขาเข้ามาอยู่ในดินแดนเนี่ย 30-40 ปีนะครับ แล้วก็ต้องเอาเด็ดขาดชาวบ้านก็อยากให้เด็ดขาดชาวบ้านก็ไม่ได้อยากให้เปิดด่านตอนนี้อยากให้ไล่ออกไปจากหนองจานกับหนองหญ้าแก้ว เพราะนั้นโดยหลักการนะครับนะ โดยหลักการถ้า เราเปิดฉากยึดคืนเมื่อไหร่ก็คือการรบกันทันทีอีกครั้งหนึ่งนะฮะคือมันจะรบหรือไม่รบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ นะเดินหมากของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ใครจะเดินก่อนเพราะว่าเขมรมันก็ยั่วยุอยู่แล้ว ตอนนี้มันยั่วยุแล้วมันก็ส่งทหารมาในพื้นที่เพราะมันประเมินแล้วว่าโอกาสที่จะเกิดการผลักดัน คนเขมรออกจากบ้านหนองจานกับหนองหญ้าแก้วมันมีโอกาสเกิดขึ้นหรือคุณผู้ชมคิดว่ามันจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นขึ้นอยู่กับไทยนะครับ ขึ้นอยู่กับไทยนะครับ ว่าไทยจะเอาดินแดนคืนหรือเปล่า ถ้าไทยไม่เอาดินแดนคืนก็ตรึงกันอยู่แบบนี้ก็จะโดนก่อกวนก็จะ เดี๋ยวก็เข้ามาขว้างปาสิ่งของหรือรั้วลวดหนามมันก็จะวนๆเวียนๆอยู่แบบนี้มันก็จะกวนประสาทกันแบบนี้เพราะว่าไอ้เขมรเนี่ยมันเป็นโจรมันเอาชาวบ้านเอาประชาชนผู้บริสุทธิ์เอาผู้หญิงเอาเด็กมาออกหน้าถึงขนาดให้ทหารปลอมตัวเป็นพระมันก็จะกวนๆกันอยู่แบบนี้ก็ยั่วไปยั่วไปยั่วไปก็จะอยู่แบบนี้ครับนะ เพราะนั้นทันทีที่ไทย ตัดสินใจขั้นเด็ดขาด เมื่อลุกเข้าไปเชื่อว่าก็เกิดการปะทะกันเชื่อว่าก็นำไปสู่การสู้รบเกิดขึ้นจากภาค2ก็จะย้ายมาในพื้นที่ภาค1นะครับด้วยเงื่อนไขแบบนี้ถามว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นไหมโอ้โหคุณผู้ชมมันมีโอกาสเกิดทุกวันเลยนะครับ เพราะเงื่อนไขมันส่งไงไทยจะเอาดินแดนเขมรไม่คืน เข้าใจป่ะไทยจะเอาเขมรไม่คืนไทยจะเอาเขมรไม่คืนแล้วก็ปั่นกันอยู่แบบนี้คือถ้ามันนิ่งๆไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะคลี่คลายไปได้ แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแย่ให้เปิดตลอดเวลาเข้าใจไหมฮะคือ40ปีมันยังอยู่กันได้เลยนึกออกไหมครับเพราะว่ามันเงียบ 3-40 ปีมันอยู่กันได้เพราะมันเงียบ ไอ้ฝั่งนั้นก็ไม่ยั่วยุไอ้ฝั่งนี้ก็ตึงกำลัง เดี๋ยวพอเวลาผ่านไปผ่านไปผ่านไปพอมีเรื่องอื่นเข้ามามันก็จะค่อยๆลืมมันไปเหมือนกับทุกครั้ง แต่รอบนี้ฝ่ายไทยก็ตรึงแต่เขมรไม่เงียบแล้วไง เขมรพยายามจะก่อกวนพยายามจะจุดเรื่องอยู่ตลอดเวลา เพื่อเหมือนกับยั่วเลยเหมือนกับยั่วให้ไทยเปิดก่อน เหมือนกับยั่วให้ไทยเนี่ย รุกเข้าไป แล้วถึงตอนนั้นก็จะปะทะกันแน่นอน นะครับเพราะนั้นเมื่อดูจาก ความต้องการของเขมรแล้วเนี่ยเหมือนอยากปะทะละ นะก็เลยล่าสุดก็เลยส่งทหาร เข้ามาในพื้นที่ เพราะสิ่งที่เขมรต้องการนะครับรอบนี้มันเอาประชาชนเอาชาวบ้านนะเป็นเหยื่อนะ สิ่งที่มันต้องการก็คือมันอาจจะอยากเห็นว่ามีคนเขมรนะนี่ผมวิเคราะห์นะมีคนเขมรเสียชีวิตมีเด็กเสียชีวิตมีผู้หญิงบาดเจ็บมีชาวบ้านซึ่งไม่รู้นะว่าใครยิงไงมาถึงตอนนั้นอาจจะยิงกันเองก็ได้นะ อาจจะยิงกันเองก็ได้มันอยากได้ภาพนั้นนะเพื่อเอาไปประณามชาวโลกเพื่อเอาไปกดดันนานาชาติเอาไปร้อง เพื่อต้องการเปิดด่าน เพื่อต้องการกดดันให้นำไปสู่การเปิดด่านเข้าใจปะ เพื่อต้องนำไปสู่การเปิดด่านเพราะความต้องการมันอยู่ที่การเปิดด่านอันนี้มันทำไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถ้าเปิดป่านนี้ก็สงบแล้วนะ ถ้าปิดเขมรก็จะก่อกวนให้เปิดให้ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าประธานสภาของเขมรเนี่ยซึ่งเป็นสมเด็จเหมือนกันเนี่ยนะไปยอมรับในที่ประชุมสมัชชา อาเซียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วคืออยู่ๆไปพูดเลยนะบอกว่าอยากให้ประเทศสมาชิกเนี่ยกดดันให้ไทยเปิดด่านไทยเขมร เห็นไหมแสดงว่าไอ้นางเนี่ยต้องได้ใบสั่งไปแล้วไงต้องได้ใบสั่งจากฮุนเซนไปแล้ว ว่าให้ไปเดินเกมที่อาเซียน คือถ้ามันเป็นประธานสภาคุณผู้ชมเข้าใจป่ะ มันเป็นประธานสภามันจะไปพูดได้ยังไงถ้าฮุนเซนไม่สั่ง มันเป็นเรื่องใหญ่ไงฮุนเซนไปสั่งให้เนี่ยเปิดก่อนเพราะฮุนเซนแม่งก็ไม่กล้าพูดกลัวเสียหน้า ฮุนมาเน็ตก็ไม่กล้าพูดกลัวเสียหน้าเพราะว่าอินฟูเขมรยังเพ้อเจ้อบอกปิดด่านอยู่เลยนะครับก็เลยสั่งให้ประธานสภาเนี่ยไปพูด ประธานสภาก็พูดแบบไม่เคอะไม่เขินเลยนะในที่ประชุมสมัชชาอาเซียนนั่นแหละคือความต้องการของมัน ไม่งั้นมันจะไปพูดทำไมเปิดด่าน นะส่วนผู้อินฟูเขมรมันก็พูดจาเอายอดวิวยอดไลค์หลอกตัวเองไปวันๆน่ะนะครับมันต้องเข้าใจสถานการณ์ก่อนเพราะว่า คนที่เสียผลประโยชน์ที่สุดก็คือตระกูลฮุนไง เพราะว่าปิดด่านเนี่ยคาสิโนบ่อนมันก็ซบเซาไง นะบ่อนคาสิโนต่างๆนานามันซบเซานะไอ้เรื่องการค้าการขายชาวบ้านเนี่ยมันเป็นแค่ตัวประกัน นะมันทำเงินไม่ได้เท่ากับบ่อนคาสิโนหรอกบ่อนคาสิโนมันทำขายผักขายผลไม้เนี่ยมันจะเอาอะไรมารวยเท่ากับทำบ่อน นะ ชวนไอ้ด็อกเตอร์บอยมาหน่อยดินะกูเห็นแม่งฉลาดที่ผายรู้ทุกเรื่องนะครับมาพูดเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องนู่นนี่นั่นนะครับนะ ขายผักขายผลไม้เนี่ยมันจะเอาอะไรมารวยเท่ากับการทำบ่อนคาสิโน ไม่มีทางสู้กันได้เลยนะครับผักผลไม้ไม่มีต้นทุนอะไรเยอะแยะไปหมดราคาก็ตกต่ำบ่อนการพนันที่ของแท้ใครทำก็รวยนะครับเพราะฉะนั้นการปิดแบบนี้มันก็เลยทำให้บ่อนเนี่ยมันไม่ชอบ มันก็เลยต้องปั่นป่วนเล่นทุกวิถีทางซึ่งตอนนี้ก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะนำไปสู่การปะทะเพราะว่าถ้าปล่อยให้ยืดเยื้อปิดกันไปแบบนี้ บ่อนก็เจ๊งดิครับคุณผู้ชม บ่อนก็เจ๊งดิครับพวกนายทุนพวก นักการเมืองก็ได้ผลประโยชน์มันไม่ยอมอยู่แล้ว เรื่องอะไรมันจะเอามาให้มันเจ๊งเพราะฉะนั้น จับตาดูสถานการณ์ที่หนองจานมัน ถ้าถามผมนะมันนวดกันมา มันนวดกันมาจนแบบ มันต้องขยับแล้วอะ เหมือนกับสถานการณ์ที่ภาคสอง มันจะนวดกันก่อนสักประมาณเป็นเดือนเดือนเหมือนกันนะนวดกันมา นวดกันมาวุ่นวายกันมาแล้วก็ตุ้มแล้วก็ยาวเห็นไหมอันนี้มันก็เหมือนเค้นกันมานวดกันมาจนมันจะได้ที่ละนะจนจะได้ที่ละ โอเคนะ นะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนออกไป